ทำไมต้องใช้ตังกุยสิทธิบัตรเกาหลีในการปรับสมดุลฮอร์โมนของวัยทองล่ะคะ วันนี้ค่ะภรภัทรจะเล่าให้ฟังว่าอาการผู้หญิงที่ฮอร์โมนพร่องและมีการ sensitive ต่อการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนนะคะ ไม่ว่าจะเวียนหัวบ้านหมุนชาปลายมือปลายเท้า ทุกจุดสำคัญของผู้หญิง เราแก้ง่ายๆ แค่เราเติมฮอร์โมนเข้าไป แต่การเติมฮอร์โมนสังเคราะห์เนี่ยมันเป็นการเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งเต้านม มะเร็งมดลูก และเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ ดังนั้นนะคะพอเรามาศึกษาว่าเอ๊ะแล้วมันมีสารสกัดอะไรที่มันมีผลช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนได้โดยไม่เสี่ยง ไม่มาทำให้ร่างกายเนี่ยมันเกิดผลในระยะยาวต่อไป มาดูในประเทศไทยจริงๆประเทศไทยก็ดังเรื่องของสมุนไพรแต่พอค้นคว้าลึกๆอะค่ะ ยังไม่มีข้อมูลยืนยันทางหลักวิทยาศาสตร์ ดังนั้นเราก็เลยศึกษาต่อค่ะ เราค้นพบว่ามันมีสารอยู่ชนิดหนึ่งค่ะ คือตังกุยสิทธิบัตรจากเกาหลี ซึ่งมันมีคุณสมบัติสำคัญในการปรับสมดุลฮอร์โมน แล้วมันมีการใช้มายาวนานมากกว่า 10 ปี 17 ประเทศทั่วโลก ได้รับรางวัลนวัตกรรมด้วย รางวัลที่ได้รับเนี่ยคือ IR52 เป็นรางวัลที่ระดับแบรนด์ใหญ่นะคะ Samsung Hyundai LG ได้รับสารตัวนี้ผ่านอย.แคนาดา ผ่านอย.อเมริกา ผ่านอย.เกาหลี มันเป็นสิ่งที่ทำให้ภรภัทรมั่นใจ มีงานวิจัยในมนุษย์รองรับ ตีพิมพ์ในวารสารไฟโตเทอราปี ตัดสินใจเลือกสารสกัดตัวนี้เลยค่ะ มาเป็นสารสกัดหลักใน Estella Pro ปริมาณที่ใส่เป็นปริมาณที่เรียกว่า effective dose ถึงตามขนาดตามงานวิจัยเลย มันไม่แปลกค่ะที่ปัจจุบันเนี่ยมีรีวิวของ Estella Pro เป็นพันๆรีวิว ว่าใช้แล้วเนี่ยเห็นผลตั้งแต่กล่องแรกก็มี 2 กล่องแรกก็มีหรือไม่เกิน 1 เดือนวันนี้นะคะ อยากจะ confirm ว่าเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้คุณแล้ว ล่าสุด Estella Pro M4X สูตรใหม่ล่าสุดของปีนี้ ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญเงินนะคะ จากเจนีวา เป็นเวทีระดับโลกที่นักวิจัยทั่วโลกค่ะเขาคาดหวังรางวัลจากที่นี่เพราะที่นี่เป็นรางวัลนวัตกรรมระดับโลกเบอร์ต้นๆเลยนะคะ แต่ Estella Pro M4X สูตรใหม่เนี้ยค่ะได้รับรางวัลด้วย ดังนั้นวันนี้ค่ะเป็นการขอบคุณลูกค้านะคะที่ให้ความไว้วางใจ Estella Pro มาตลอด 5 ปีนะคะ ว่าวันนี้เรามอบสิ่งที่ดีที่สุดให้คุณแล้วค่ะ